สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมา Tmotortrip.com ครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับนี่ฮะ Haval Jolion Sport ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำคัญของ Great Wall Motor ฮะก็คือถ้าเรามอง body เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็น SUV ไซส์กลางฮะท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะเข้ามาทำตลาด แต่ว่าคือเขาเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วสักพักนึงแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เราเอามาเหมือนย้ำความทรงจำกันอีกนิดนึง แล้วผมมาลองเดินทางไกลกับเขาฮะเดี๋ยวผมจะไปต่างจังหวัดด้วย แล้วก็เอาของขึ้นรถด้วย ไปลองไปกางเต็นท์กันดูอรรถประโยชน์ที่เขาให้มาในพื้นที่ภายในผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ รถคันนี้ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ 1.5 มาพร้อมกับมอเตอร์เป็นไฮบริดทำงานร่วมกันนะท่านผู้ชมครับ 190 แรงม้า กับ 370 นิวตันเมตร ถือว่าเยอะพอสมควร อันนี้คือเป็นกำลังที่เขารวมกันแล้วนะมอเตอร์กับเครื่องยนต์นะรถรุ่นนี้มีดีอะไรถ้าถามผมแน่ ๆ เลยณตอนนี้ที่เราเห็นคือรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันเป็น Black Edition นะท่านผู้ชมครับ ก็คือชุดรอบคันของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีดำทั้งหมด แล้วที่สำคัญคือราคา ปรับลดลงมาแล้วท่านผู้ชมครับ จับต้องได้ง่ายนี่ แล้วก็คือพอราคาลดลงมาเนี่ยมันก็ไปเบียดกับคู่แข่งของญี่ปุ่น พอสมควรเลยฮะทีนี้เราต้องมาดูว่าอรรถประโยชน์ ข้อดีข้อด้อยของเขาเวลาที่เดินทางไกลเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจ เครื่องยนต์บล็อกนี้แน่นอนที่สุดหลาย ๆ คนบอกว่าเขาไม่ได้ประหยัดอย่างที่คิด เขาเป็นไฮบริดแต่ทำไมเขากินน้ำมันจังเลย แต่อันนี้เราต้องมาดูนะ แต่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวถ้าผมได้ลองขับเนี่ยผมจะตอบได้ว่าเพราะอะไรฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ body ต่างๆ ที่เราเห็นนี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดนึงว่ารอบคันเขานี่เป็นอย่างไรบ้างฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปเดินทางไกลกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าส่วนของภายนอกนี่เราลองมาดูท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า Black Edition ของเขาเนี่ยแน่นอนที่สุดฮะ เส้นสายมันเป็นสีดำอยู่แล้วฮะรอบคันเขาเนี่ยเขาจะถูกตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูดุดันและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นฮะโลโก้ตรงนี้เป็น Haval ชิ้นใหญ่ฮะเป็นสีโครเมียมนี่ฮะติดมาเลยฮะโลโก้ตรงนี้นะชิ้นนี้แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ครับนี่ฮะชุดกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้ฮะแบบเดียวกันกับกระจังหน้าเป็นแนวตั้งลงไปฮะมีช่องดักลมด้านล่างครับท่านผู้ชมครับขยับมาด้านนี้จะเป็นชุดไฟหน้าฮะมาพร้อม Daytime Running Light แล้วก็เป็นแบบ LED นะแต่ว่าไฟ Daytime Running Light ของเขาเนี่ยคือชุดนี้มันต่อลงมาเลยนี่นะท่านผู้ชมครับเส้นนี้มันต่อเนื่องเลยนะ ถ้าเปิดมันจะสวยมาก อันนี้ต้องบอกเลยว่า อันนี้ดูดี <laughs> อันนี้ให้มาค่อนข้างโอเค ดูดีเลยอันนี้คือถ้าเปิดไม่สวยเลยนี่ตรงนี้ฮะตรงข้างนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อที่มันต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ชุดกระจังหน้านะ ยาวมาถึงด้านหลังนี่เป็นคิ้วซุ้มล้อเป็นชิ้นนี้จะเป็นพลาสติกนะ นี่ฮะ ดูฮะชิ้นนี้ล้อก็จะเป็นล้อลอย ขนาด 18 นิ้วนะท่านผู้ชมครับมาพร้อมยาง 225 55 R18 โอ้โห ให้ยางกูดเยียร์มาด้วยนี่ฮะล้อก็จะเป็นก้านแบบนี้เลยนี่มีโลโก้ Haval มาให้แล้วก็ เป็นสีดำอีกเช่นกันครับเสียดายคาลิเปอร์เขาไม่ใช่สีอื่นนะถ้าเป็นสีอื่นผมว่ามันจะดูเท่กว่านี้นะกระจกด้านข้างก็เป็นสีดำครับนี่ฮะ เห็นไหมกระจกด้านข้างเป็นสีดำมีราวหลังคามาให้แต่ไม่มี panoramic sunroof มาให้ครับแล้วก็ที่สำคัญถ้ากระจกด้านหน้าสังเกตก็คือจะไม่มีชุด ADAS มาให้แน่นอนฮะ ADAS ของเขาถูกถอดออกไปครับเพื่อปรับลดราคาเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ ADAS ก็จะหายไปครับไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Lane Keep Lane Watch อะไรพวกนี้จะหายไปครับท่านผู้ชมครับก็ขยับมาครับ มือด้านข้างนี่ฮะกุญแจเป็น keyless นะนี่ ล็อกตรงนี้ได้เปิดตรงนี้ได้แค่สัมผัสนะตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะขยับมาด้านข้างครับนี่ เห็นไหมเป็นสปอยเลอร์มีเสาอากาศแบบครีบฉลามแบบ shark fin มาให้ครับสปอยเลอร์มาให้ดีไฟเบรกดวงที่ 3 ขนาดใหญ่มีที่ปัดน้ำฝน ก้านของบอสด้วยนะนี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นแนวนี้เลย Jolion ปั๊มคำว่า ES HEV มาให้นะท่านผู้ชมครับนี่ครับก็แสดงว่านี่เป็นไฮบริดเห็นไหมฮะสีฟ้าๆเป็นไฮบริดมาให้ครับนี่ ไฟท้ายทรงนี้เลยครับ มองต่ำลงมาก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านล่างครับ นี่ฮะชุดด้านล่างก็มีลูกเล่นนิดนึง ทำให้เป็นเหมือน diffuser ฮะ โดยรวมประมาณนี้ท่านผู้ชมครับภายนอกเขาก็มีการปรับแต่งหลักๆจะถูกเน้นไปในเรื่องของการ เลือกใช้โทนสีดำเป็นหลักฮะเพื่อให้เป็นBlack Edition ของเขาเป็นสปอร์ต Jolion Sport ฮะเนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกัน ว่ามีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนไปดูภายใน โอ้โห นี่ฮะอุปกรณ์ที่เตรียมมาอันนี้ก็จะเป็นกล้องอุปกรณ์กล้องฮะ กระเป๋ากล้องขนาดใหญ่พอสมควรครับพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะ ใช้ได้อันนี้ผมว่าโอเคเลยพื้นที่เก็บของคือ ถ้าไม่ได้เยอะจนเกินนะ <laughs> แต่ว่าขนาดนี้ผมว่าถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ย รถไซส์นี้ได้ขนาดนี้ผมก็โอเคนะพอใจแล้วเนี่ยมีกระถุงนอน มีแผ่นรองนอนนะท่านผู้ชมครับมีขาตั้งกล้องมาด้วยฮะมีผ้า tarp มาให้ ไม่ใช่มาให้คือนี่เตรียมมาครับอันนี้ถือว่าโอเคนะพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใช้ได้เลยเบาะก็พับได้ 60-40 แต่มันไม่เรียบไปทั้งหมดคือมันยังมีส่วนเพเยอกันอยู่นิดนึง นี่ฮะ โอเค ก็นี่กล้องถอยหลัง มีกล้องถอยหลังให้นะท่านผู้ชมครับแต่ ไม่มี 360 องศามีเฉพาะกล้องถอยหลังฮะไม่เป็นไร นี่ครับก็โอเคผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วมั้งนี่ฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 3 จุดนี่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อันต้าก็จะมีเพิ่มตรงนี้ด้านข้างมาให้ด้วยครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนของภายในนะผู้ชมว่าเราจะเห็นงานประกอบของเขาเนี่ยถ้ามองตรงๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างเนี้ยบนะค่อนข้างดีฮะอันนี้เป็น soft touch แต่ก็มีลูกเล่นที่ผิวพื้นผิวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีตะเข็บเห็นไหม ตะเข็บนี่คือเย็บจริงนะไม่ใช่แบบเป็นปั๊มหลอกขึ้นมาอันนี้คือเป็นรอยเย็บจริงครับเช่นเดียวกับคอนโซลด้านหน้าก็เป็นแบบ soft touch เหมือนกันฮะแล้วก็มีด้ายเห็นไหมฮะ เขาจะมีด้ายแล้วก็จอ 10.23 นิ้วฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะหน้าจอด้านหน้าถือว่าใหญ่เลยเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดู นี่ พอเราสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยครั้งแรกมันจะเป็น EV ขึ้นมานะคือใช้ไฟฟ้านะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะหน้าจอเขาก็จะมีเขามี Apple CarPlay มาให้แต่ว่าใช้สายอยู่นี่ ใช้สายในการต่อฮะ พอเสียบขึ้นแล้วถึงจะโอเค ถึงจะเริ่มใช้งานได้ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ ต้องเสียบอันนี้คือยังใช้สายเสียบอยู่นะยังไม่ได้เป็นแบบ การเชื่อมต่อแบบไร้สายนี่ฮะใช้สายเสียบมี นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เราเห็นนะท่านผู้ชมครับไม่มี wireless charger มาให้ตัวนี้ยังไม่มี เอาออกไป <laughs> แล้วก็มาเปิดเดฟังก์ชันต่างๆหน้าจอก็สั่งการเนี่ยผ่านหน้าจอทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ การควบคุมรถเนี่ยฮะโหมดการขับขี่ ต่างๆนี้ที่เราบอกไปนี่ฮะปรับได้จากตรงนี้ฮะ นี่ เรื่องโหมดการขับขี่ก็คือต้องเข้าที่หน้าจอนี้เหมือนกันฮะ ไม่สามารถที่จะไปเข้าตรงโหมดอื่นได้ช่องอื่นได้ครับท่านผู้ชมครับขยับมาดูคอนโซลกลางนี่เห็นไหมฮะ คอนโซลกลางของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบ สองชั้น double layer เห็นไหมครับด้านล่างคือว่าง นี่ฮะช่องด้านล่างเห็นไหมครับ เขาจะว่างมีพื้นที่เก็บสัมภาระมาให้ฮะ เห็นไหมครับวางของได้นี่แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็น เบรกไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮมาให้ครับนี่โฮนี่คือเบรกอัตโนมัติอันนี้ผมใช้อยู่ประจำครับผมชอบเพราะว่าเวลาที่ติดไฟแดงเนี่ยเราไม่ต้องไปเหยียบเบรกซ้ำๆหรือว่าเหยียบเบรกแช่เหยียบทีเดียวแล้วก็ปล่อยได้เลยเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าครับเป็น roller หมุนนะครับ ซ้ายขวานี่ R อยู่ทางซ้ายนี่ฮะ N อยู่ตรงกลางขวามา D นี่ครับ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่ากล้องด้านหลังนี่ถือว่าชัดมากนะ นี่ฮะกล้องด้านหลังโอเคเลยนี่ตรงกลางเป็น park เป็น P นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับพวงมาลัย เป็นแบบ3ก้านนะ ก็มี multifunction มาให้ฮะ นี่มี cruise control มาให้ตัวนี้ มีตัว Cruise Control มาให้ แต่ว่าไม่มี Adaptive มาให้ฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียทั้งหลายครับ ฝั่งนี้สั่ง อันนี้ก็จะดูข้อมูลหน้าจอที่จะแสดงขึ้นมาได้ครับ นี่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะจะมีอัตราการประหยัดความเร็วเฉลี่ย การแสดงความเร็วแบบดิจิตอลเนี่ยระยะทางรวมการขับขี่นี่ฮะน้ำมันใช้แล้วสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขาจะบอกหมดระยะทางที่วิ่งได้ อันนี้คือถือว่าโอเคนี่ครับสั่งการทางด้านนี้แล้วก็ Cruise Control ก็กดทางด้านนี้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้ 3 ระดับก็คือมาปรับจากหน้าจอเช่นกันเหมือนเดิมเลยครับ นี่ฮะน้ำหนักพวงมาลัย นี่เขาก็จะมาสั่งจากตรงนี้ครับนี่โหมดการขับขี่พวงมาลัยเอาแบบไหนเบาสบายสปอร์ตแล้วแต่เราเลือกครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่โดยรวมก็ประมาณนี้นะ มีที่บังแดดมาให้ฝั่งนี้จะมี ไฟ ฝั่งนี้มีไหมมีไฟเหมือนกันนี่ฮะ ถือว่า ใช้ได้เนี่ยกล่องใส่แว่น เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะกล่องใส่แว่น นี่ กล่องใส่แว่นมีไฟเห็นไหมไฟที่เป็น LED นะ ไฟห้องโดยสารเนี่ยไฟ นี่เป็น LED นี่ท่านผู้ชมครับ ถือว่าโอเคนี่เบาะนั่งก็เป็นหนัง เดินได้ เย็บเองเย็บดีครับ อันนี้ฝั่งคนขับนี่เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าฝั่งนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยผิวสัมผัสค่อนข้างโอเค แล้วก็ตะเข็บตรงนี้ผมว่ามันน้อยลงเห็นไหม สันๆตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีมา ถูผิวหลังเราเท่าไหร่เดี๋ยวอะไรตัวเนี้ยฮะปกติแล้วมันจะนูนออกมาฮะอันนี้ก็โอเคนะ เรียบๆครับ ด้านหลังนั่งสบายผมลองแล้วฮะไม่ต้องห่วงพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างที่เราบอกไป พับได้ 60-40 อันนี้แน่นอนที่สุดฮะ การเก็บสัมภาระนี่ต้องยกให้เขาฮะอรรถประโยชน์ค่อนข้างสูงครับ อันนี้อรรถประโยชน์ดีเลย คนชอบเดินทางคนชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมว่าใช้ได้ครับเหมาะเลยครับ ช่วงล่างดีขับแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ ลองไปดูกันฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนของด้านหลัง ผมว่านั่งสบายนะ เข่าไม่ติดพื้นที่เยอะก้นจม ด้วยความที่ก้นจมนี้ไม่ได้ซุดนะ คือแค่ย่อลงไปเงี้ยฮะ พนักพิงศีรษะค่อนข้างโอเคนี่ นั่งให้เลือกใช้สี two-tone มันก็ยิ่งทำให้ดูสว่างมากขึ้นฮะ ไฟห้องโดยสารนี่ฮะผมว่านั่งสบาย เขาออกแบบมาดีนะ คิดว่าจะนั่งไม่สบาย ดูจะเป็นรถเล็ก อันนี้นั่ง นั่งข้างหลังกับนั่งสบายนะ เบาะปรับไม่ได้ แต่ว่ามันพับลงได้ 60-40 นะท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดมองจากตรงนี้เขาก็จะมีนี่ฮะช่องแอร์มาให้เห็นไหมครับ ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ซ้ายขวาแล้วก็มีพอร์ต USB มาให้ฮะสำหรับชาร์จแบตนี่ฮะ ไม่มี Type C นะ แต่หลังจากนี้ทุกรุ่นก็น่าจะเป็น Type C กันหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ส่วนการพับเบาะนี่ อย่างที่เราบอกไป เห็นไหมฮะ60-40 พื้นที่เขาไม่ได้เรียบไปทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีกระเดิดอยู่บ้างนะ ดูต่างกันนิดนึงแต่ว่าโอเคนะพอเอาของใส่เข้าจริงๆก็ยัดได้มาถึงตรงนี้เหมือนกันเนี่ย อุปกรณ์ที่เราใส่เข้ามาต่างๆลองขนกันมาก็โอเค อันนี้ไม่ติดปัญหาแล้วพื้นข้างหลังเนี่ย เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงไหม อันนี้คือผมชอบผมบอกตลอดเลยว่ารถถ้าเกิดว่าจะทำพับเบาะ60-40เนี่ยควรจะทำข้างหลังเบาะเนี่ยให้มันแข็ง เป็นผ้าเฉยๆไม่ได้ต้องทำให้มันแข็งเพื่อที่มันวางสิ่งของได้จริงไม่ใช่ทำเป็นผ้าเย็บมาแล้วแบบกดไปบุ๋มเจอสปริงอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องเนี่ยเนี่ยพอกดไปแล้วเนี่ยเห็นไหม มันวางได้จริงนะท่านผู้ชมครับนี่มันต้องเป็นแบบนี้ฮะอันนี้คือชอบนะอันนี้คือชมผมว่าหลายๆรุ่นก็ควรจะไปทำนะ บางรุ่นเขาก็ทำมาแล้วแต่ว่าบางรุ่นที่ยังไม่ได้ทำก็ควรไปปรับปรุงฮะอันนี้โอเคเลยนะนี่พื้นที่ใช้สอยนี่ด้านหลังนั่งสบาย เหมาะมากผมว่านะคนครอบครัวเล็กๆโอ้โห น่าสนใจทีเดียวทีนี้ตลาดจะเป็นยังไงเนาะ ราคาก็ได้แถมอรรถประโยชน์ก็สูง นี่พับก็ดึงนิดเดียวเอง ลำโพงก็มีมาให้6จุดเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะนี่พาชมกันห้องโดยสารผมว่าโอเคเลย เนี่ยถ้าเกิดว่าได้อยู่หลังพวงมาลัยของเขาออกเดินทางกับเขาเนี่ยผมว่านะ แล้วตอนนี้มันก็ ดูจากอัตราเร่งอะไรต่างๆผมว่าใช้ได้นะ ถ้ากดก็มาเลยเหมือนกันเนี่ยฮะ อันนี้อยู่ในโหมด Eco ด้วยซ้ำนะกดแล้วมาเลยเนี่ยฮะปื๊ดตัวรถพอเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารผมว่าเขามีความคล่องตัวอยู่พอสมควรนะทัศนวิสัยการมองเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนไม่ดูไม่อึดอัดถ้าโดยส่วนตัวดูไม่อึดอัดฮะวัสดุที่ให้มาก็ค่อนข้างเนียบครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคอนโซลใช้ได้เลยผมว่าการตัดเย็บเนี่ย แต่แผงประตูด้านข้างนี้ยังเป็นพลาสติกแข็งนะแล้วก็ขึ้นรูป ฉีดมาครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูดีดูดีหน้าจอข้อมูลด้านหน้าก็7นิ้วก็ใช้ได้เลยมองชัดเจนดีฮะตรงกลางจะเป็นดิจิตอลครับ เป็นดิจิตอลทั้งแผงดีกว่าครับนี่ฮะเราก็จะแสดงสถานะการชาร์จการ regen ไฟกลับอะไรพวกนี้ครับผมตั้งไว้แบบสูงนะ ก็ single pedal ที่คันเร่งของเขาเนี่ยผมว่า มันดีนะเพราะไอ้ระบบนี้ถ้าเกิดว่านึกกัน ดูดีๆก็จะมี Nissan Kicks ที่มี e-pedal มาให้นะถ้าจำไม่ผิดน่าใช่ครับที่ยกคันเร่งแล้วก็จะหน่วงเลยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยพอยกคันเร่งเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาดึงลงเลยฟืดเนี่ย นี่เรากดคันเร่งเข้าไปต่อคันเร่งไฟฟ้าพวงมาลัยปรับได้3ระดับ 3ระดับน้ำหนักนะไม่ใช่3ระดับ ระยะพวงมาลัยแต่จริงๆแล้วพวงมาลัยเขาปรับได้แค่เดินดึงเข้าดันออกเท่านั้นเองปรับสูงต่ำ ยังไม่ได้ใช่นี่ฮะพวงมาลัย3ก้าน multifunction ครับท่านผู้ชมครับ ใช้ได้ฮะ เบาะนั่งก็โอเคนะนุ่ม ไม่ถึงกับยวบยาบแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปครับ ใช้ได้เนี่ย โอเคเลยนะฮะอัตราเร่งดีถ้าเกิดว่าอยากสนุก ก็เข้าไปเปลี่ยนโหมดตรงหน้าจอกลางนี่ฮะ ที่บอกไปกดเป็นตัวรูปรถแล้วก็ตั้งค่าเลือกเอาเลยฮะ ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมด eco โหมด normal หรือว่าจะเป็นโหมด หิมะก็มีให้เลือกด้วยก็คือเส้นทางที่ลื่นไถลสามารถกดเข้าโหมดนี้ได้เช่นกันครับท่านผู้ชมครับ เรื่องการบรรทุกสัมภาระไม่ต้องห่วงแล้วเพราะวันนี้ผมอัดมาเต็มท้าย แน่ๆเลย เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะ นี่มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็โอเคอยู่มีแบตเตอรี่มีมอเตอร์ให้ กดมาเป็นไฮบริด แต่ถามว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นไฮบริดของเขาทำไมมันรู้สึกว่ามันกินน้ำมันมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถามผมก็ตัวเลขที่ผมทำได้ก็ 17.8 17.5 ในการที่สร้าง ความประหยัดให้ผมนะถ้าผมเดินทางความเร็วปกติ เข้าโหมด Eco ก็ โดยส่วนตัวถือว่าโอเคนะใช้ได้ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเลยสำหรับผมนะ ไม่ได้ รู้สึกติดปัญหาตรงนี้เท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันถ้าบอกว่าเขาเป็นไฮบริดที่ขับสนุกอันนี้ผมไม่เถียงเลยเพราะถ้าคุณอยู่โหมดสปอร์ต เข้าโหมดสปอร์ต แล้วขับเนี่ยผมบอกนะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอัตราลงอัตราเร่งเอาลองหน่อยแล้วกันพอเข้าโหมดสปอร์ตเห็นไหม นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะขึ้นเลยโอ้โห ตัวรถก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยเดี๋ยวหน้าจอ ลูกเล่นเยอะเดี๋ยว โอ้กดแล้วมาเลยนะถ้าไปเล่นไปนะ นี่ เขาเป็นเนี่ยผมว่าสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอคือความสนุกในการขับขี่ด้วยครับในขณะเดียวกันถ้าคุณอยากได้ความประหยัดจริงๆก็ต้องเข้าโหมด Eco แล้วก็ต้องทำใจยอมรับด้วยว่าเขาจะไม่มีความกระตือรือร้นให้คุณสักเท่าไหร่รอบเครื่องอะไรต่างๆการลงคันเร่งมันก็จะเบาลง กดทีมันก็จะมีแรงหน่วงมาหน่อยเพราะมันไม่ต้องการให้รอบเครื่องทำงานหนักเกินไปอัตราการประหยัดเพื่อรักษาอัตราการประหยัดตรงนั้นเอาไว้ไง นี่ครับต้องแลกกันถ้าคุณอยากขับเร็ว แล้วได้ความประหยัดผมว่ารถคันนี้ไม่มีให้แต่ถ้าเกิดบอกว่า ขับสนุก แล้วก็ประหยัดนิดหน่อยอันนี้เขามีให้แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความประหยัดจริงๆแต่เขาจะไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่กดแล้วมาเหมือนกันแต่ว่ามันจะมาแบบนุ่มๆนวลๆไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะ กดแล้วมาครับนี่ อันนี้ถ้าโหมด eco นี่ก็ถือว่าเห็นชัดเรื่องความประหยัดของเขาครับ ความประหยัดของผมเนี่ยคือที่บอกเนี่ยแต่ละคนไปขับเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมาได้อัตราตัวเลขเท่ากันขนาดนั้นนะถ้าคุณตะบี้ตะบันเหยียบมันก็ไม่ได้นะตัวนี้เขา ก็ ถ้าประคองไปเรื่อยๆขับเรื่อยๆเดินทางปกติมีโอกาสแซงมีโอกาสผ่อนอันนี้ได้แน่ๆผมว่ามีตัวเลข ไม่ต่ำจาก14กิโลเมตรต่อลิตรให้คุณเห็นแน่นอนนะถ้าคุณขับเองนะแต่ที่ผมขับมาเนี่ยผมได้ตัวเลข 17.8 ก็ถือว่าโอเคไม่น้อยโดยส่วนตัวถือว่าโอเคนะไม่น้อยครับนี่ ถือว่าดีเลยนี่ฮะ ไปได้เรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ มุมมองด้านข้างก็ ต้องขยันมองกระจกหน่อยเพราะเขาไม่มี blind spot มาให้ครับ นี่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าดีไซน์เขาเนี่ยห้องโดยสารผมว่าโอเคเลยงานประกอบค่อนข้างดีเลยนะเนียบอยู่พอสมควรเท่าที่เห็นนะจากแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย แต่ทีเนี้ยอยู่ที่ท่านผู้ชมว่าต้องการแบบไหน ว่า ยัง อยากได้ประหยัดแท้ๆแบบญี่ปุ่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าไฮบริด แบบสนุกสนานผมว่าต้องมามองตัวนี้ครับแล้วก็มุมมองกระจกเนี่ยเห็นไหมด้วยความที่เขาปรับราคาลดลงมาแล้วไงนี่กระจกนี่ไม่ใช่ ตัดแสงออโต้นะยังธรรมดาอยู่ ยกขึ้นแต่ว่า มันก็ออกแบบมาดูดีนะก็ยังมีกรอบอยู่ไม่ใช่เป็น frameless ไร้กรอบ เนี่ยถือว่าโอเค โดยรวมในพวงมาลัย multifunction ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยเพราะเขาปรับได้ นะ เขาปรับได้ หนักเบาชอบแบบไหนเอาเลยช่วงล่างนี้ไม่ต้องห่วง ไม่มีความ ย้วยจนเกินเหตุแต่ในขณะเดียวกันผมกลับมีความรู้สึกว่าเขามีความกระด้างมีความแข็งแต่แข็งแบบที่ ไม่ได้น่าเกลียดนี่ต้องใช้คำนั้นฮะเนี่ยฮะเท่าที่ขับมาเนี่ย เขาก็รู้สึกโยนโยนแต่ว่ามันก็จะมีตึ้ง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 ความแข็งกระด้างเข้ามาอยู่แต่ว่าไม่ได้รู้สึกน่าเกลียดคือแข็งแบบสปอร์ตอะแข็งแบบสนุกสนุกอะเวลาลงหลุมเนี่ย bump หลุมเนี่ย ก็ไม่ได้ถึงกระดีดหรือว่าออกอาการจนน่าเกลียดนะท่านผู้ชมครับ ดูดีอันนี้ดูดีนี่ ดีไซน์ด้านหน้าดีไซน์ด้านภายในผมว่าก็ไปด้วยกันได้ครับตรงกลางนี่เขาก็มีที่วางแก้ว2ช่องแต่ผมว่าที่ใช้ได้จริงๆคือช่องเดียว คอนโซลกลางนะมีที่วางแขนมาให้เนี่ย นี่แล้วก็เป็นที่เก็บของเปิดมานี่ลึกพอสมควรลึกเกือบศอกกับลึกเกือบ ถึงศอกผมอะ เนี่ย เสียดายที่ยังไม่มี wireless charger แต่ถ้าเมื่อเทียบกับราคาที่เขาลดลงไปเขาก็ตัดบางส่วนออกก็สมเหตุสมผลถ้าท่านผู้ชมอยากได้ที่แบบ Full Option ต้องขยับไปดูอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นตัวท็อปในคลาสนี้เขามีให้ อันนั้นคุณจะได้ครบเลย หลังคาแบบ panoramic อะไรพวกนี้ก็ลองไปดูฮะ ADAS มีมาให้ครบถ้วนครับ แต่ตัวนี้เขาก็ตัดออกไปฮะนี่ อันนี้ก็ไปได้เนี่ยเพลินๆขับ ทางไกลนี่ผมว่าโอเคเลยนี่การทดสอบของผมคือเดินทางไกลกับเขานะ ไม่ได้ขับแค่นิดๆหน่อยๆแล้วมาเล่า อันนี้คือผมเดินทางไกลกับเขาจริงๆฮะแล้วก็บรรทุกสัมภาระในการที่ผมมากางเต็นท์ ก็โอเคนะเท่ากับว่าคือได้ลองใช้งานจริงๆเลย แล้วก็ยืนยันเลยว่า ใช้ได้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะฮะเพราะเขาเป็น double layer 2ชั้นคอนโซลกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยด้านล่างเขาสามารถเก็บของได้อีกครับเพราะว่ามีที่ว่างเหลืออยู่ อันนี้ใส่ได้ครับ ส่วนหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาเป็นเกียร์ไฟฟ้าไงมันก็เลยทำให้มีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาท่านผู้ชมครับ ก็ด้านล่างใส่ได้ครับ โอ้แจ๋วครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ Cruise Control ก็กดได้ แล้วก็กดเซตนี่เท่านี้เอง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานง่าย คนที่มี Cruise Control ผมอยากให้ใช้นะ อยากให้ใช้แต่เพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็น Adaptive มันก็ล็อกความเร็วได้ปกติครับ นี่ ไปได้เหมือนกันครับเนี่ย มีก็ควรใช้ นี่กดออก เห็นไหมฮะ โอเค นี่กดออกแค่นี้เอง ใช้งานง่ายครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเท่าไหร่ กดเข้ากดออกเนี่ยลองดูฮะท่านผู้ชมครับถ้ามีแล้วนะ ถ้ามีแล้วก็ต้องใช้ และอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ เบรกอัตโนมัติของเขาเนี่ย เวลาที่รถติดในเมืองเนี่ยผมชอบมากตัวนี้คือสามารถโดยส่วนตัวผมเปิดไว้ตลอดไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนที่เขามีมาให้อ่ะหนึ่งเราไม่ต้องกลัวรถไหลไปชนคนอื่น นะสองไม่ต้องไปเหยียบเบรกแช่ สามไม่ต้องเผลอ อันนี้คือยกเท้าออกได้เลย พอเรา จอดติดไฟแดงเนี่ยเราสามารถกดปึ๊บเข้าไป เหยียบปุ๊บแล้วมันล็อกเลย พอเขาล็อกปุ๊บเราก็สามารถ ยกเท้าออกได้เล่นโทรศัพท์อะไรกับว่ากันไปฮะเดี๋ยวนี้มัน กฎหมายเขาห้าม แต่ว่ามันก็ผมว่าหลายๆ คนก็ขาดไม่ได้เหมือนกันกับโลกโซเชียลอันนี้ก็ต้องลองดูฮะแล้วทันทีที่พอเห็นรถออกไปแล้วก็ แตะคันเร่งตามเข้าไปฮะแค่นั้นเอง เนี่ยระบบเนี้ยดี อันนี้ผมชอบ ใครมีก็ควรใช้นะท่านผู้ชมครับ เห็นในตัว A แล้วเป็นรูปสัญลักษณ์ครึ่งวงกลมวงเล็บอยู่ในวงเล็บอะไรเงี้ยก็ ลองดูลองดูรถใครมีก็น่าใช้คันนี้เขาให้มาด้วยฮะ เพราะว่าบางทีมีแล้วไม่ใช้มันก็เสียของ ต้องใช้ฮะนี่ครับ โดยรวมโอเคเนี่ยอัตราเร่งไม่ได้น่าเกลียดเลยนะเนี่ยขับมาเนี่ย เนี่ยโอ้ ถ้าเผลอเหยียบเมื่อไหร่เขาก็กินเหมือนกัน นี่ แต่ถ้าไปเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่านะ ได้เนี่ย ไปได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับ โอเคโดยรวมประมาณนี้ฮะเท่าที่กันทดลองขับครับ นี่แล้วเดี๋ยวไปสรุปที่ สุดท้ายให้ฟังตรงจุดที่เรากางเต็นท์ว่าทุกอย่างมันโอเคไหมฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ทดสอบครับท่านผู้ชมครับการเดินทางของผมในครั้งนี้ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากครับ Jolion HEV Sport นี่อันนี้คือมาพร้อมกับ Black Edition เลยนะผมว่าดีไซน์เขาเนี่ยดูดุดันเลยแหละอันนี้คือมีขับไปแล้วรอบนึงแต่ว่าอันนี้เราก็เอามาเดินทางกับเขาอีกรอบนึงฮะท่านผู้ชมครับสิ่งที่ได้จากเขานะตอนนี้นะผมว่าราคาที่เขาหั่นลงมาเนี่ย 759,900 บาทเนี่ยราคาเงินสดผมถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งที่หายไปอย่างเช่น ADAS ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เบาะไฟฟ้ายังอยู่อะไรมันอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกแบบไหนชอบแบบไหนฮะถ้าเกิดอยากได้ออปชั่น ครบก็ต้องขยับขึ้นไป ตัวท็อปของเขาครับท่านผู้ชมครับแต่ในรุ่นนี้คุณก็จะได้ราคาที่สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นจับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อรรถประโยชน์ไม่ต้องห่วงเลยฮะการเดินทางของผมในครั้งนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์แคมป์ ผมว่าเขาใส่ได้เหลือๆด้านหลังพับเบาะได้ 60-40 เนี่ยง่ายมากมากเลยฮะในการที่เราบรรทุกของเข้ามา อันนี้โดยส่วนตัวรู้สึกชอบเลยแล้วเรื่องอัตราการประหยัด ถ้าผมทำได้ ตลอดการเดินทาง300กว่าโลที่ผมลองขับมาเนี่ยนะฮะ ทำได้ดีที่สุดอัตราตัวเลขที่ผมทำได้นะ อยู่ที่ 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ถือว่า ดีนะถ้าโดยส่วนตัวผมเลือก โหมด ประหยัด สลับกับโหมด ปกติคือโหมด normal ฮะเพราะว่าการเดินทางทุกครั้งเนี่ยถ้าเราอยากเร่งแซงเราก็สามารถไปกดเปลี่ยนที่หน้าจอได้ผมว่ามัน อยากสนุกตอนไหนก็ให้ไปเลือกโหมดสปอร์ตโหมด normal ทุกอย่างมันง่ายฮะแต่ถ้าเกิดอยากได้ความประหยัดอย่างที่ผมทำมาเนี่ยก็เลือกโหมด eco เลยผมว่าสิ่งที่ได้มาถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมครับตัวเลขไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าเกิดทันทีที่คุณบอกว่าอยากขับสนุก190แรงม้ามอเตอร์ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์คุณอยากรู้คุณกดเลย ไม่ยากเลยฮะแต่สิ่งที่คุณจะต้องแลกมาแน่นอนที่สุดอัตราการประหยัด มันก็จะหายไปด้วย ตัวเลขมันก็จะไม่ได้ 17 อย่างที่เราทำมานะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรฮะแต่ถ้าเกิดว่าถามผมเนี่ยช่วงลงช่วงล่างของเขาไม่ได้ส่งผลอะไรให้เรารู้สึก กังวลใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งการโยนอะไรต่างๆ ผมว่าเขาทำได้ดีครับ อันนี้Jolion Sport ถือว่าโอเคเลยนะ HEV ของเขาเนี่ยไม่น่ากังวลเลย ช่วงล่างของเขาทำได้ดีครับ ที่เหลืออยู่ที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็น ราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดหรือเปล่า หรือออปชันที่หายไป แต่คู่แข่งเขามี หรือว่าคุณอยากจะได้ออปชันที่เพียบพร้อมแบบครบๆก็ต้องไปดูตัวท็อป อันนี้อยู่ที่ คุณล้วนๆเลยฮะ ผมขับแล้วรู้สึกอย่างไรผมก็มาเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไปก่อนฮะกลางแคมป์อยู่ข้างหลังครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้กันนะท่านผู้ชมครับ การเดินทาง มีความหมายเสมอ แล้วพบกันครับ